สวัสดีทุกท่านนะ ผมอยู่หน้าโรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวัสดิยานนท์มีคำถามถามผมมาเยอะเหลือเกินนะครับแถวหน้าโรงพยาบาลมันมีอะไรให้ฝากท้องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะแนะนำร้านนี้เลยท่านจะได้หมดคำถามทันทีนะถ้าเกิดใครมาใช้บริการที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวัสดิยานนท์ท่านจะรับประทานอะไรที่ไหนก็ได้เพราะด้านหน้าก็มีของซื้อของขายมากมายแต่ผมแนะนำร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีทุกอย่างให้กับท่านเลยดีกว่าตามผมมานะ สวัสดีพี่โอครับ นะ ผมอ่ะอยู่ตรงข้ามกับประตูทางเข้าเลยนะครับซึ่งประตูทางเข้าเนี่ยจะอยู่ตรงข้ามกับอาคารสวัสดิยานนท์2ขออนุญาตติดไมค์นะครับพี่โอ
ค่ะ
พี่โอ
สวัสดีค่ะ
เขาก็ถามมาเยอะเกินเฮ้ยแถวหน้าโรงพยาบาลอะไรจะมีอะไรกินเหมือนกับโรงพยาบาลอื่นหรือเปล่าผมต้องแนะนำร้านนี้เพราะร้านพี่โอมีทุกอย่างร้านบายพี่โอเราเนี่ยมีอะไรขายมั่งครับพี่โอ
ทุกอย่าง โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราเริ่มต้นจากอาหารก่อนดีไหมคะ
ครับ
ค่ะ ก็มีข้าวมันไก่ค่ะก๋วยเตี๋ยว ต้มจืดเลือดหมู ต้มยำเย็นตาโฟนะคะ อาหารตามสั่งหลากหลายเป็นร้อยชนิดค่ะ จะบอกว่าเยอะจริง
ของหวานของฝากมีไหม
ๆ มีค่ะ
เพราะฉะนั้นใครจะมาที่โรงพยาบาลเสร็จอยากจะซื้อของฝากขนมติดไม้ติดมือให้ร้านบายพี่โอเราก็มี
มีค่ะ มีค่ะ
อ่ะพวกเครื่องดื่มอะไรมีอีกไหม
เป็นร้อยชนิดค่ะ
สารพัดเมนู
เยอะมาก
มีราคาบอกตามกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ท่านไม่มีเงินสดที่นี่สแกน
ใช่ค่ะ
QR code Mobile Banking ได้เช่นกัน
ได้ค่ะ
นะครับท่านดูโอ้โหคนเต็มมาสายตะกะอย่างผมไม่ต้องกลัวเขามีทิชชู่มีนะแล้วร้านเขาก็เปิดเพลงคลอให้ฟังเบาๆแต่เนื่องจากติดลิขสิทธิ์นะบอกพี่โอขอปิดเพลงชั่วคราว
ค่ะ
วันนี้ผมมานำเสนอนะเดี๋ยวตอนต่อไปเดี๋ยวผมนัดพี่โอดีกว่าว่าข้างในเรามีอะไรให้รับประทานบ้างเดี๋ยวผมจะบุกครัวเลยได้ไหม
เยอะมากได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้หมดคำถามแล้วนะครับถ้าท่านมาที่โรงพยาบาลพระสมุทรเจดีย์สวัสดิยานนท์จะมีของกินอะไรไหมในโรงพยาบาลก็มีนั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครอยากจะกินอะไรเพิ่มเติมสารพัดแต่ร้านใหญ่ๆของพี่โออ่ะอยู่ตรงประตูทางเข้านั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ยังไงผมขอให้กิจการพี่เฮงๆปังๆนะ
ขอบคุณค่ะ
นี่คืออีกหนึ่งร้านนะที่ผมแนะนำแล้วก็หมดคำถามพอทีว่ามีของกินด้านหน้าไหม
เยอะมาก
วัตถุรวยไวเดือนหนึ่ง2 ครั้งเราก็มีจำหน่ายอีกเช่นกันและนี่ก็คืออีกหนึ่งร้านในดวงใจของพี่โอนั่นเองฝากในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับนะ
ฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มอบกำลังใจให้กันในวันนี้นะฮะและขอบคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์ CHANAVEE มาผมจะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับพี่โอจบอยู่ที่ร้านอะไรครับขอชื่อร้านหน่อย
ร้าน By พี่โอค่ะ
ขอเบอร์มือถือหน่อยครับ
0946587428 ค่ะ
ของเรามีวันหยุดไหมครับ
เราหยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ และนักขัตฤกษ์ค่ะ
เขาบอกแล้วนะหยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้ววันหยุดนักขัตฤกษ์ใครจะมาก็ได้นะแต่ร้านเขาปิด
ปิด
นะครับแต่ไม่ต้องกลัวมาที่นี่อิ่มสบายท้องแน่นอนนะครับนะ
ค่ะ ขอฝากเรื่องเวลา
ได้ครับ
ก็คือตั้งแต่6โมงเช้านะคะ ถึงบ่าย2โมงนะคะ
แต่อย่าเพิ่งเชื่อพี่โอนะบางทีบอกบ่ายสองปิดบ่ายสองบางทีหมดก่อน
หมดก่อนก็มี
อันนี้ผมรู้นะเพราะ ที่นั่งอะไรเราเยอะแยะนั่นเอง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งร้านหลักในดวงใจเลยนั่นเอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับ มีเรื่องราวอะไรดีๆติดต่อทีมงานมา แล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไป CHANAVEE คราวหน้า ผมจะนำเสนอร้านดีๆ เหมาะกับการฝากท้องแบบนี้อีกที่ไหน ติดตามกันวันนี้ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวรอบหน้าขอบุกครัวเลยนะพี่โอนะ
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะยินดีเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณศรีพันธ์กรุ๊ปการบัญชี SKR and Service ตลาดไทยสมบูรณ์สแควร์ ชาบูไข่ พรดุษฎีคลังกระเบื้อง เจ๊สีข้าวมันไก่ตอนไหหลำ หลวงพี่ปอพระประหลัดพรหมพจน์ชยธรรมโม สุขคิริคาเฟ่ แม่แก้วก๋วยเตี๋ยวเนื้อสุขสวัสดิ์ นานหยวนบะหมี่เกี๊ยวกุ้งสาขาพระประแดง แม่แบนขนมไทยบางกระบัว จ๊ะเอ๋บะหมี่ปูสาขาตลาดพระประแดง มดยิ้มน้ำตาลดอกมะพร้าว แม่ติ๋มปลาสดหน้าเทศบาล ช่างอเล็กรีโนเวท 24 ยำแซ่บ ลีกวงเฮงสาขาพระประแดง สมายเซฟประกันภัย ขนมบ้านใบบุญ บ้านโรงไม้คาเนฟรอนต์ โกปะค้าสาขาพระประแดง ร้านแว่นตาเบนซ์ออปติก เบเกอร์เฮาส์คอฟฟี่แอนด์เบเกอรี่ น้ำบ๊วยหน้าอำเภอ สดชื่นบ้านกระต่าย คอฟฟี่ริวเบเวอเรจแอนด์เบเกอรี่ ย่าจันถั่วกวน ฉ่ำเพชรหึง ซินเต็กไลท์ กินหมูกระทะแอดสุขสวัสดิ์ 78 ฮาวาซักแห้ง และเมี่ยงคำสูตรโบราณบายแลบบิดคิว